สรุปซีซั่นใหม่มีอะไรบ้าง ซีซั่นนี้ชื่อ Max Out เจอแน่นอนไดนาแม็กและ Gen แปด สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer โอ้มีอาการแบบคันหลังนิดหน่อย <laughs> นะฮะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงฤดูกาลใหม่ที่เราจะเจอนะฮะ นั่นก็คือ ฤดูกาลที่ชื่อว่า Max Out นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นฤดูกาลที่เราจะได้เจอกับโปเกมอนในภูมิภาคกาล่านะครับ แล้วก็เคียวไดแม็กและไดนาแม็กนะครับ นี่นะฮะ อย่าง ที่เห็นเนี่ยจะเป็นไดนาแม็กนะครับ แล้วก็โปเกมอนจากภูมิภาคกาล่านะฮะ เจ้ากระต่ายนะ แล้วก็มีลิงนะ ลิงพืช นะฮะ แล้วอีกตัวอะไรไม่รู้นะฮะ นี่เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ช่างมันมาดูนะฮะ ว่า โปเกมอน Go Max Out นะฮะ หรือว่าเต็ม Max เนี่ยนะฮะ มันจะมีอะไรบ้างนะฮะ โดยนะฮะฤดูกาลใหม่เนี่ยฮะ เราจะ ถูกเปลี่ยนในวันที่ สาม กันยาเวลา สิบโมงนะฮะ จนถึง สาม ธันวา นะ ยาวไปถึงสิ้นปีเลยนะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ออกไปผจญภัยด้วยกันนะฮะ แล้วนี่ครับเขามี วิดีโอด้วย เอาไปดูกันหน่อย นี่ starter ทั้งสามตัว โอ้โห แล้วนี่ขาใครละเนี่ย นะฮะ นี่ร่างสอง แล้วนี่ไดนาแม็ก นะฮะ นี่ฮะไดนาแม็ก นะสุดยิ่งใหญ่ นี่ร่างสามแล้วก็เทพนะฮะ นี่ไดนาแม็กไดนาแม็ก นี่นะฮะ ประมาณนี้แล้วนี่รูปใครก็ไม่รู้ช่างมันนะฮะ อ่ะ ต่อครับ ปิดก่อน นี่นะฮะ อ่ะ มีอะไรบ้างนะฮะ ไปให้สุดนะฮะ เดี๋ยวกิจกรรมนะฮะ เผชิญหน้ากับโปเกมอนที่ค้นพบครั้งแรกในภูมิภาคกาล่านะครับ ก็จะเจอกันนะครับ คือปกติเนี่ยจะอยู่ในโปเกมอน Sword and Shield บน Nintendo Switch นะ ออกมาหลายปีแล้วล่ะ ผมก็เล่นจบไปแล้วนะครับ ภาคใหม่ผมยังเล่นไม่จบเลยนะ ไม่ค่อยมีกำลังใจเล่นเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวอาจจะเอากลับมาเล่นนะครับ เลือกโปเกมอนคู่หูกาล่าได้เลยนะฮะ เดี๋ยวก็คงมีกิจกรรมมานะฮะ แล้วก็ให้เลือก ซึ่งเลือกก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับ นะฮะ เลือกคู่หู อ๋อ แล้วมีพื้นหลังอัลบั้มโปสการ์ดด้วยนะ จะเปลี่ยนไปสำหรับฤดูกาลนั้นๆ เพื่อฉลองฉลองสหายใหม่ของคุณ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โกให้ยิ่งใหญ่เปิดตัวไดนาแม็กนะฮะ ไดนาแม็ก นะฮะ ก็จะปรากฏตัวอันนี้เป็นร่างไดนาแม็กนะครับ จริงๆทั้งสามตัวมีร่างเคียวไดแม็กอีกนะครับ คือ ในภูมิภาคกาล่าเนี่ยเขาจะมีพลังงาน นะฮะ อนุภาคแม็กนะครับ เรียกว่าอนุภาคแม็กแล้วกันนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนโปเกมอนให้ตัวใหญ่ขึ้นได้นะครับ และเดี๋ยวก็จะมี โปเกมอน ไดแม็ก Battle Max นะฮะ Power Spot อนุภาคแม็กและอื่นๆอีกนะฮะ เดี๋ยวมาว่ากันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โกให้สุดเหวี่ยง เทรนเนอร์ที่มีตั๋วสามารถทำงานวิจัยพิเศษให้เสร็จสิ้นเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับโปเกมอนมายา ดี เอ็น ซี ได้ และได้รับโอกาสที่จะเผชิญหน้า ดี เอ็น ซี นะครับ ก็เดี๋ยวคงมีมาขาย นะครับ ไฮไลท์ของฤดูกาลนี้ครับ Community Day นะ ก็จะมีวันที่ สิบสี่ อันนี้รู้กันแล้วเนาะเป็นโพนิตะนะครับ แล้วก็เดือนตุลาวันที่ห้า แล้วพฤศจิกาวันที่สิบนะครับ ยังไม่บอกนะครับ อันนี้อะไร <laughs> ติ๊กเกอร์นะครับ Go Battle League อันนี้ผม ทำคลิปไปแล้ว เอ้ย ไม่ทำเว็บไปแล้วนะฮะ แล้วก็มีเรื่องโชว์ตัวเสาโปเกสต็อปนะฮะ การหมุนเวียนในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ งานวิจัยความก้าวหน้านะฮะ งานวิจัย สิบ วัน เอ้ย เจ็ด วัน คือถ้าเราทำ quest หมุนเสาครบ เจ็ด วัน ก็จะเปลี่ยนแล้วนะ นะ ก็จะได้จับ มาตาโกดัสล่างกาล่าตัวนี้ดีนะ พี วี พี ได้นะครับ บาเลียสนะ ใครหาอยู่มาแล้วนะฮะ โดริวสึตัวนี้ก็ พี วี พี ดีนะฮะ ซิลิกุ พี วี พี ได้ ทิมเมียนยังอยู่เหรอวะเนี่ย จาราโคหา shiny แล้วกันนะครับ ร่างสอง พี วี พี ได้อยู่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ฮะ อันนี้คือรางวัลงานวิจัยถ้าคุณทำอ่า quest จากเสาครบเจ็ดวันนะครับ จะเปลี่ยนแล้ว แล้วโปเกมอนที่ปรากฏตัวในธรรมชาตินะครับ ในเมืองนะ ในเขตเมืองก็จะเจอเกงก้านะครับ เอเนโค ดันบัน ซึลุกุ ยาบุคูรอน ทิมเมียน แล้วก็กูตง แล้วก็ยังจะเจอตัวอื่นด้วยนะครับ มันจะเจอตามกิจกรรมอีกนะครับ เกงก้า โอ้ นี่น่าเก็บนะฮะ ตีบอสตียิมได้แถมมีเมกานะครับ สามารถ เอาไปตี บอสตียิม พี พี ได้นะฮะ เอเนโค หา shiny แล้วกัน ดันบันอย่างที่ผมบอกนะฮะ มือใหม่ต้องมี ซึลุกุครับ พี พี ได้นะครับ ร่างสอง ยาบุคูรอนก็เก็บหา shiny แล้วกันนะฮะ ทิมเมียนหาร่างไว้นะฮะ คือทิมเมียนเนี่ยมันจะแปลงร่างจะในในไทยเนี่ยจะแปลงได้สักสามร่างนะครับ แล้วก็ จะมีร่างพิเศษนะครับ ตอนวันแห่งความรักอีกหนึ่งร่าง ร่างอื่นต้องไปแปลงร่างที่ต่างประเทศนะครับ กูตงฮะอ่าหมูกูตงนะอันนี้นี่คือในเขตเมือง ในเขตป่าเราเจอนัชชี่ครับนะป่านี้ป่าแค่ไหนก็ไม่รู้นะฮะเจอลักกี้ครับเจอไคลอสนะเจอฮาเนโกะครับ เจอคิโนโคโคนะฮะเอมอกา อาโกจิมูชินะ ลักกี้เอาไว้ยืนยิมครับ อ่าเอมอก็ พี พี ได้อาโกอาโกจิมูชิก็ พี พี ได้นะร่างสอง ในเขตภูเขาครับอ่าขึ้นไปบนภูเขาเราจะเจออีวาก อุซกีนะฮะยามิรามิ บอสโกโดรา กันเทิลมักเกียวแล้วก็โกบิดนะฮะตัวที่น่าเก็บก็มีอีวากนะ อ่าแล้วก็มียามิรามิก็หา candy หน่อยบอสโกโดรานี่มีเอ่อร่างเมกานะครับ แล้วก็มักเกียวครับน่าเก็บนะฮะ ชายหาดและป่าครับชายหาดจะเจอนี่ ดิเกเลอร์คิงเกเลอร์เอ่อคิงเกอร์นะไอปูร่างสองแหละ ฮิโตเดมัน ลาพาส เทปโปโอโคอาลูฮีนะครับมาเคนคานิแล้วก็ซืนาบะนะครับ ก็น่าเก็บก็มีลาปาสครับ โคอาลูฮีร่างแรกนะไป พี พี ได้นะครับนอกนั้นก็ เก็บไว้ หา shiny นะฮะ ในเขตซีโลกเหนือน่าจะเป็นของเรานะเจอจิโกริต้า อิโนฮาราชิ วานิโนโกะนะครับ คุนุกิดามะนะฮะแล้วก็อาริเชนร่างฮิซุย โยกิราสนะฮะแล้วก็เจ้ากวางซิคิจิกะฤดูใบไม้ร่วงนะฮะ ก็สามตัวน่าเก็บหมดนะเอาไปใช้ พี วี พี ได้ อาริเชนก็ พี วี พี ได้โยกิราสเนี่ยตีบอสดีนะครับ ซีกโลกใต้ไม่พูดถึงแล้วกันเขาเจอแตกต่างกับเรานะซีกโลกใต้แถวภาคใต้บ้านเราแหละก็อาจจะเจอพวกนี้นะครับ แล้วโปเกมอนที่จะฟักไข่ในฤดูกาลนี้ไข่สองโลเจอปี้ครับ ภูภูรินครับบาร์กี้ครับโซนาโนะครับเมลาวาอ่า แล้วก็ร่างชัยอ่าร่าง baby นะครับร่าง baby เหล่านี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ baby เนี่ย ถ้าคุณจะเพิ่มท่านะสมมุติคุณจะเอาไปเพิ่มท่าเนี่ยให้เพิ่มท่าที่ร่าง baby นะ มันจะเพิ่มท่าด้วย dust ที่ถูกกว่าคือจะ ใช้ dust แค่หมื่นเดียวแต่ถ้าไปเป็นร่างสองร่างสามแล้วคุณจะเสีย dust เพิ่มขึ้นนะครับ ไข่ห้ากิโลครับคุณเจอเมลาวาครับเนโกฮาร่าครับนี่เจอ โปเกมอนเหล่านี้ครับซารุโนริฮิบานิแล้วก็แมนซอนนะครับก็น่าเก็บหมดเลยนะครับ Adventure Sync ครับนะไข่ห้าโลเนี่ยมันจะมีไข่ห้าโลจากการหมุนเสา กับไข่ห้าโลจาก Adventure Sync ก็คือจะได้ทุกวันจันทร์ ถ้าคุณเดินยาวๆ จะได้ไข่ห้าโลด้วยนะครับ จะได้ลีซาน ลิโอลู จิโกลัส อามาลุส โบคุเร นะครับ ไข่เจ็ดกิโลกันบ้างนะครับ ไข่เจ็ดกิโลจะได้มาจากการเปิดกล่องของขวัญที่เพื่อนส่งให้นะครับ ก็จะมีเลียสล่างกาล่านะนะฮะ ยาดงฮะ คาโมโนอ่าคาโมเนกินะครับร่างกาล่านี้ พี พี ได้นะ จิกุชากุเมะนี่ก็ พี พี ได้นะ แล้วก็เดสมาร์ทนะครับอืมร่างนี้ก็ พี พี ได้เหมือนกันนะ จริงๆหมดนี่ พี พี ได้หมดเลยเนี่ย แล้วไข่เจ็ดโลจากการแลกของขวัญกับมาเตโอนะครับ คือมาเตโออยู่ที่ไหนมาเตโอคุณต้องเดิน route นะ route แรกของวันคุณจะเจอมาเตโอครับ แล้วถ้าคุณมีที่ที่ว่างนะฮะเขาจะให้ไข่มาด้วยนะครับ จะมีร่างกาดี้ร่างฮิซุย นิวล่าร่างฮิซุย บาสราโอนะฮะแถบสีขาวเออตัวนี้หาไม่ได้นะ โมโนสึครับ แล้วก็ยำซ้ำครับ ก็หาเก็บเอาละกันนะครับ ไข่สิบกิโลนะฮะจะเจอดิมแกน เมลาวาโคราเมชิยะอ่าตัวนี้รู้สึกเป็นเหมือนตอร์ปิโดปะเออ ถ้าจำไม่ผิดนะ คาโบครับ เซบีเอะนะฮะ แล้วไข่สิบกิโล จาก Adventure Sync ก็คือถ้าคุณอาทิตย์หนึ่งคุณเดินได้เยอะนะฮะ จะมีไข่สิบกิโลมาให้ด้วยนะครับ มีมิมินิริว อีวังโคนะฮะ จิจิลอน จาราโค แล้วก็เซบิเอะนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็โบนัสในฤดูกาลนี้นะฮะ เอ็ก พี เพิ่มขึ้นจากการหมุนเสา เจ็ด วันติดกัน เอ็ก พี และ Stardust เพิ่มขึ้นจากการจับโปเกมอน เจ็ด วันติดกัน เอ็ก พี เพิ่มขึ้นจากระดับมิตรภาพนะฮะ ลูกอมเพิ่ม หนึ่ง ชิ้นเมื่อแลกเปลี่ยนโปเกมอน เทรนเนอร์เลเวล สามสิบเอ็ด ขึ้นไปจะได้รับประกันว่าจะได้ลูกอม เอ็ก แอล หนึ่ง เม็ดจากการแลกเปลี่ยนโปเกมอนนะครับ ลูกอม เอ็ก แอล ก็เอาไว้เพิ่มพลังโปเกมอนนะฮะ จากเลเวล สี่สิบ ไปเป็น ห้าสิบ สี่สิบ ขึ้นไปแหละนะ ไปไล่ไปถึง ห้าสิบ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ โบนัสฤดูกาลนี้ แหม เอ็ก พี แหม จากการจับก็ไม่ได้เพิ่มนะ ไปเพิ่มจากการหมุนเสา อ่ะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เราได้เจอแน่นอนไดนาแม็กนะฮะ แต่เคียวไดแม็กยังไม่โผล่นะฮะ คือเคียวไดแม็กคือไดนาแม็กก็คือจากร่างเดิมเนี่ยขยายใหญ่นะครับ นะไดแม็ก แล้วก็เคียวไดแม็กนะครับนะฮะเคียวไดแม็กเนี่ยจะ เปลี่ยนร่างเลยนะครับเปลี่ยนร่างไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันนะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้ามันมันมาก่อนนะครับ ก็ น่าจะสนุกมากขึ้นนะครับ แม็กเอาท์นะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้มาให้ตื่นเต้นกันนะครับเดี๋ยวผมมี ทำข่าวอีกนะครับเพราะว่าจะมีกิจกรรมเริ่มวันที่สามนี้แล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าก็ จะมาบอกนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกช่องนะครับ <laughs> ถ้ามีเกิดมีตีบอสไดนาแม็กอะไรเงี้ยนะฮะ ผมจะเชิญคนที่เป็นสมาชิกช่องก่อน <laughs> นะฮะใครยังไม่สมัครสมาชิกสมัครได้เลยนะฮะ ขั้นต่ำยี่สิบบาทต่อเดือนนะครับถ้าใครอยากเลี้ยงข้าวเป็นอาหารกลางคืนก็ ห้าสิบบาทต่อเดือนได้นะครับผมสมัครกันเยอะๆนะครับใครสมัครขอให้ได้ใช้หนี้สาธุ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีจ้า